คำสั่งถัดมาก็คือคำสั่ง rotate หรือว่า RO นะครับ เราพิมพ์ RO กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ คลิกชิ้นงานที่เราต้องการจะหมุน คลิกซ้าย คลิกขวา เลื่อนเมาส์มาแตะจุดกึ่งกลาง ป้อนค่า 90 ชิ้นงานก็จะหมุนไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการจะหมุนชิ้นงานนะครับ แบบเดิมนะครับ อย่างเช่น RO กด enter ไป ในขณะที่ต้องการ copy ไปด้วยก็คลิกชิ้นงาน คลิกขวา คลิกซ้ายจุดนี้แล้วก็พิมพ์ C กด enter ไปแล้วตามด้วยค่า 90 ที่เป็นค่าต้องการหมุนนะครับ ถ้าเราต้องการหมุนชิ้นงานไปในแบบที่เราไม่ทราบจุดเริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ เช่นคลิกที่ชิ้นงานชิ้นนี้ คลิกขวา คลิกที่จุดกึ่งกลางนะครับ เลือก reference คลิกที่จุดเดิมนะครับ แล้วก็แตะที่จุดนี้ แล้วก็ป้อนค่า 270 enter ไป เท่านี้นะครับผม